ฉันดูแล้วฉันก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรมันแปลว่าอะไรอ่ะ
เสียงคุณแบบว่าไม่ใช่เลยค่ะ
ฮะ ไม่เข้าใจแปลว่าอะไรนะ
ยังไงนะ
เราไม่เข้าใจเลยตัวเองนี่ไงจะอ่านแคปชั่น ขอให้พี่พบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปแบบเหนือมนุษย์ไปเลยยิ้มเยอะๆยิ้มเล็กๆน้อยๆในทุกวันก็ happy มากแล้ว
งอ งอ
นางเป็นเสือยิ้มยากอย่างเงี้ยหรอ
ไม่หรอกค่ะ
แต่อะไรไงต่อแล้วไงฉันก็มีนี่ผู้ใหญ่พบปะและมีการไปเที่ยวด้วยกันนี่
ก็คือเป็นแฟนกันนั่นแหละ
โอ้ คุณจะ
อะไร
คุณพูดอะไรออกมา
อ้าวเออแบบเราแบบเก้าศูนย์อย่างเงี้ยก็คือแฟนกัน
ก็จะมา happy birthday แล้วก็แบบมีกอดให้กำลังใจแล้วก็ไปเที่ยวกับแม่เราแม่เขาอย่างเงี้ยเนาะของเขา
เอ อก็ต้องถามเขาว่าตกลงเป็นอะไรกัน
เออ <laughs> พี่ชมอะ
นานนี่พูดเลยว่านานกว่าดริปกาแฟ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือแบบไม่มีการได้แบบมานั่งตกลงปลงใจอะไรกันแบบ
อ่า
จริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบ
อ่า
ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ก็เป็นอย่างงี้ก็ happy
เออ
happy ดีค่ะ
เออเด็ก
มีความสุขดี
เด็กสมัยนี้มันเข้าใจยากเนาะ
แหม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  เฮ้ยฉันจำได้ละฉันเคยอ่านข่าวบันเทิงตอนนั้นคุณเล่นละครอะไรคู่กันนะ
<laughs>
กามเทพซ้อนกลค่ะ
เออแล้วชอบแกล้งกันไปแกล้งกันมาแล้วเขาก็แซวกัน
ตอนนั้นเขาจีบเราปะ
เนี่ย
<laughs> ไม่จีบไม่ได้จีบค่ะ
ร้อนเว้ย
คือแบบ ไม่ไม่ได้มีการจีบกันหรอกค่ะ
เหรอก็คุยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม ก็รู้จักกันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็
เออ
รู้สึกแบบเออ ประทับใจมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เออเออ
อืม